ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
こんにちは。
<laughs> ผมบัตรแก้วงอกนะครับ
ครับ
ฉันชื่อนาโอมินะคะ
ครับผม วันนี้งานนิทรรศการที่จัดแสดงศิลปะสองส่วนผสมกันมีอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ ผม ทำเซรามิกนะครับ จริงๆแล้ว ในส่วนของเซรามิกเนี่ยก็มาจัดแสดงคู่กันกับคุณนาโอมิไดมารุซึ่ง เป็นศิลปินอิเคบานะ และในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ไม่ได้มีแค่เซรามิกหรืออิเคบานะตัวผมเนี่ยก็จะมีทั้งงานติดผนังด้วยนะครับ ทั้งบนโต๊ะทั้งอะไรด้วย แล้วก็เป็นประติมากรรม แล้วก็เป็น paint ก็ใช้ดิน paint ด้วยนะครับ ก็ส่วนของคุณนาโอมิเนี่ยก็จะมีทั้งดอกไม้ซึ่งเราเห็นตามนี้อยู่แล้วแหละ แล้วก็เขาจะมีทั้ง paint ทั้งภาพพิมพ์ ทั้ง แล้วก็เป็นลอยตัวอะไรของเขาด้วยครับ ลักษณะงานของผมก็ ด้วยมีลักษณะเพราะด้วยการตั้งแต่เริ่มการใช้ดินแหละ ใช้ดินที่ค่อนข้าง มีพื้นผิวที่หยาบหน่อย มีทั้งหินทั้งทรายนะครับ แล้วก็เมนหลักในการออกแบบหรือว่าการสร้างผลงานเนี่ยผมจะใช้ลักษณะ ของหิน ของภูผาของภูเขามาสร้างเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างฟอร์ม หินที่มันมีความเป็นแข็งกระด้างทรงพลัง แต่ในขณะเดียวกันพอหลังจากเรานำมาใช้ สร้างผลงานร่วมกับความพริ้วไหวของดอกไม้แล้วเนี่ยมันเลยลดค่าความห่างเหินกันระหว่างแข็งกระด้างกับอ่อนไหว
อืม
มารวมกันอยู่จุดตรงกลางนะครับ
So that
ภาษาอังกฤษได้
I'm doing the over 30 years to do the Ikebana. So that I'm a floral expressionist. So the always I watching to the nature, and nature is more important for the human being. So that I always the talk with the flowers and the listen to the flowers voice, and my mission is the even like the died flower or died tree, everything, and make their life.
ก็คือ เขาใช้ สิ่งที่ เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะ flower นะแม้ไม่ว่าจะเป็นทั้งดอกไม้สดหรือ dry wood dry stem ก็คือกิ่งแห้ง
อืม
This is my mission in my life.
แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งธงเอาไว้ว่าเนี่ยคือชีวิตเขาต้องทำอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละฮะ
ใช่
Include everything นะ
Yes, this is also the natural, right? So this one also they used to be alive, same as us. And always I thinking about the only like newborn, younger,
อืม
or like teenager is beautiful. It's not.
อื ม
So older, more older, more beautiful life, and the more the me person can really beautiful. So that we always focus to the more the
อืม
beautiful is what.
อืม
ก็คือ
ยิ่งเก่านะยิ่งสวยเลยนะ
ใช่จริงๆแล้ว
มีอะไรกับรสชาตินะ
อืม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ตายไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ความงามไม่ได้เกิดกับ
อืม
แค่วัยเยาว์อย่างเดียวแต่ว่าคนที่แก่ตัวไปหรือสิ่งที่ร่วงโรยไปแล้วเนี่ยมันความงามมันแบบมันเกิดได้ทุกอิริยาบถเลยนะของความเป็นธรรมชาติ
อืม
Now me, I met the Ikebana in America.
อืม
อ๋ออเมริกาโอเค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 โอ เค
I study over there. Then after that, before I met the Ikebana, I studied Western flower, and the totally opposite way.
อืม อืม
Flower arrangement is the decoration
อืม
in the some parts or some space,
อืม
but Ikebana is the more expression and also the more inner side.
อืม
When you saw if you sad or happy, and the way of the Ikebana is totally different one. So that I met that one and the shock in America, and I decided to keep doing.
โอเค
Then now 30 years.
แต่เดี๋ยวผมแปลนะครับเขาไปพบอิเคบานะตอนเขาอยู่อเมริกาแต่ก่อนหน้านี้เขาเรียน
อืม
ไม่ต้องไม่ต้อง
flower arrangement
จ้า
นะครับ
อืม
ก็คือเรียนแบบตะวันตกนั่นแหละ
ก็คือทั่วไป
ตะวันตกเนี่ยก็คือการตกแต่งในมุมส่วนนั้น ในตอนนั้นในโต๊ะนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับอิเคบานะแล้วเขารู้สึกช็อกมากเพราะว่ามันเข้าไป
ครับ
impact เข้าไปใน inner
อืม
มันบอกไปถึงหลายๆสิ่งเลยทั้งความรู้สึกทั้งอะไรมันดำดิ่งได้ลึกกว่าเขาเลยตัดสินใจเรียนอิเคบานะในตอนนั้นเลย
อืม
กับพอจัดดอกไม้แบบอย่างเงี้ยมันรวมกับชิ้นงานที่เป็นเซรามิกที่เป็นชิ้นเดียวอ่ะมันประสานกันเป็นความงามยังไงบ้าง
When you did flower ikebana นะ with the
อืมอืมอืม
nature ceramic
อืม
what kind of emotion you having after that?
อืม
Actually, I always thinking about the not only the How to say, vase or container. This my emotion now,
อืม
my feeling right now.
อืม
Sometimes I don't want to show my feeling. It's up to the end of my emotional things, feeling. For example, in now it's now. For example, now it's very sad,
อืม
but I don't want to show sometimes. Opposite way.
อืม
So it's a kind of the deep, the thinking.
อืมก็คงจะแปลได้ว่า
ชอบมากอะเห็นจากหน้ารู้เลยเห็นจาก
<laughs> เคร่งมากเลย
เออมันทำให้แปลยากนิดนึงนะโอเคมันไม่ใช่แค่พอจัดดอกไม้ก็ไม่ใช่แค่ว่าแค่มีแจกันมาตั้งแล้วมาจัดเลยมันไม่ใช่ มันต้องมีอารมณ์ความรู้สึกกว่านั้นอย่างเช่นในขณะที่เขาเศร้าเศร้าสร้อยมากๆเนี่ยเขาก็จะไม่จัดให้เลยอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม อืม
opposite way ก็คือ การแสดงออกตรงข้ามเลยให้เพื่อลบความเศร้านั้นออกอะไรเงี้ยอืม
ก็คือเยียวยาได้มันเป็นศิลปะของการเยียวยา
ใช่ ด้วย
อาจารย์นะครับในฐานะที่เป็นคนทำงานเซรามิกกว่าจะขึ้นรูปกว่าจะเผาอะไรพอชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยไปถูกฟังก์ชันการใช้งาน
อืม อืม
ดอกไม้ที่สวยอาจารย์รู้สึกยังไง
ผมตอนแรกนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานเราไม่ได้โดนทำมาเพื่อรองรับ
อืม
ดอกไม้หรือว่ามาใส่ ชาใส่กาแฟสักหน่อยนี่นะตอนแรกนะแต่ผมรู้สึกว่า เซรามิกนะหรือดินเผานะมันก็ไม่ได้เกิดมาเดียวดายซะเมื่อไหร่ถูกไหมฮะแล้วในขณะเดียวกัน ถ้ามันจะมี ดอกไม้สักดอกหนึ่งเนี่ย มา take care มาจุมพิตเรา
อืม
มาอยู่กับเราหรือ มาไม่เกรงใจเราก็มีบางครั้งอย่างเช่นเนี่ยเรียกว่าไม่เกรงใจไหแล้วกัน
อืม
คือมาต่างคนต่างมาแสดงอัตลักษณ์ของแต่ละคนในพื้นที่อันเนี้ยผมว่าอันนี้แหละคือความงาม
อืม
สำหรับผมนะผมเปลี่ยน mindset หมดเลยตอนแรกก็จะมีอีโก้ว่าเอ้ยโลกนี้ผมต้องเดียวดายต้องอยู่คนเดียวเว้ยต้อง alone เว้ยผมงานผมต้อง outstanding ผมจะต้องแม่งแบบอีโก้อะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ถ้ามันได้ร่วมได้ประสานได้สอดรับกับสิ่งอื่นที่เป็น nature ที่มันเข้ากันได้แล้วมันไปด้วยกันได้ผมว่านั่นแหละนั่นคือความหมายของศิลปะของผม
แสดงว่าทุกวันนี้ทำงานศิลปะยังมีความสุขทั้งคู่เลยผสมผสานกัน
แน่นอนโอ้ผมมีความสุขทุกวันเลยครับผมเป็นสายสุขานิยม
นะครับ Very happy today โอเค โอเคครับอยากให้พูดถึงงานนิทรรศการนี้นิดนึงจัดแสดงที่ไหนอะไรถึงวันที่เท่าไหร่
Talk about this exhibition until what until when แล้วก็ talk about หน่อย concept อะไร
ก็ concept ที่ the KUU KA N KUU KA N is a ภาษาญี่ปุ่น
อืม
นะ It's a space, but space for the แผนที่
คุกัง
แล้วก็มี of course the เวลา
อืม
เวลาก็คู่กันเนี่ย We already มีประสบการณ์ about the pandemic COVID
อืม
ช่วงโควิด
ก็ we know how to distance between you and somebody or เวลา we have to sometimes พักผ่อนแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้ most important for human
อืม
and I just I love the playing คำศัพท์ก็คือคู่กันอ่ะ
คู่กันอ่าคู่กัน double
ไทยว่า together so duo exhibition <laughs> ก็เลย
คู่กัน ก็เลย
yes เนี่ย we learn นะ
คู่คังภาษาญี่ปุ่นมันคือพื้นที่ระยะห่าง เส้นแบ่ง ความกว้าง space
อืม
อากาศกาแล็กซี่ได้หมดเลย อะไรที่มันแบบว่าอยู่ระยะกัน
อยู่ตรงข้ามกัน
อยู่ แต่ว่ามันมาในรูปเสียงคู่กัน
อ่า
in Thai
อ่า
มันก็เลยเกิดการย้อนแย้ง ที่มันใช้ได้
อืม
เป็นความย้อนแย้งที่นี่แหละมันคือเราเอ้ยมันเหมือนใช่ว่ะ เพราะวันวันหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอาทิตย์หนึ่งเจอครั้งเดียว เจอกันบ่อยก็ทะเลาะกันหูแสบแก้วหูนึกออกไหมฮะแต่ว่า เฮ้ยแต่ทุกครั้งเวลาชีวิตเรานะ19 ปีเนี่ยเราทำงานคู่กันมาตลอดเลย ผมเป็นแจกันให้ดอกไม้มาเสียบตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจับเอานี่แหละไอ้ชีวิตเราเนี่ยมันเลยไม่มีการดัดอะไรทั้งนั้นในการที่จะมาทำงานแสดง มันบอกได้ตรงด้วยเหตุและผลของเราทั้งสองคนเลย ด้วยงานด้วยการจัดวางด้วยดอกไม้ของเขาด้วยแจกันของผม มันเลยสื่อง่าย มันเลยออกมาเป็นคู่กันอย่างนี้ แล้วมันก็เลยดูย้อนแย้งดิคู่กันระยะห่างกับคู่กันที่มันไปด้วยกัน
อืม อืมเป็นคู่
มันใช่ นี่คือเหตุ
KUU KA N เนี่ย we must to have it.
ครับ
If you have in your head a lot of สิ่งที่พักเยอะแยะคิดไม่ออกใช่ไหม
อืม
เนี่ยต้องมี space.
มี space อ่า ก็เข้าใจ
If you have a space ก็ good things coming or the idea,
อ่า
everything, imagination coming in our นะ mind or brain นะ
6 วันนี้ก็ space พอแล้ว 6
ใช่
อันนี้
วันใน1 สัปดาห์
And you know the if KUU KA N หมายถึงว่าไม่ no borders, right?
เนี่ย
ไม่มีเส้นแบ่ง
ไม่มี borders ไม่มีเส้นนะหมายถึงว่า you can expand
อืม
everything, so the idea is actually expand
ได้ครับ
ใช่
โอเคสำหรับคนที่อยากมาดูของจริงที่นี่จัดแสดงที่ไหนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ดีครับ
เราเริ่มจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน เปิดงานที่ผ่านมานะครับ กันยายนไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคม ถูกต้องไหมครับ
Yes.
สถานที่
สถานที่ ละลานตาไฟน์อาร์ตถนนสาธุประดิษฐ์เอ้ยโอ้
Art.
no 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 ถนนนราธิวาส sorry ถนนนราธิวาสซอย 22
ครับผม โอเคครับขอให้มีความสุขกับการทำงานแล้วก็ชิ้นงานขายได้เยอะๆนะ
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ありがとうございます。